สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งของเรานะครับ ที่ว่าไม่สบาย เอฟ ซี ทุกท่านก็เป็นห่วงนะครับ ผมก็เป็นห่วงนะครับ แต่ก็ได้ข่าวมานะครับ ไข้ไม่มีหวัดไม่มา โควิดก็ไม่เป็น ก็ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วยว่าเออ ไม่เป็นไข้หวัดใหญ่ไม่เป็นโควิด แต่เสียง เสียง หมอให้พักอีกสองวันนะครับ ให้พักอีกสองวัน จะได้เสียงจะได้มา ตอนนี้เสียงก็เสียงไม่มา <laughs> เสียงมันไปเที่ยวนะครับ เออ เอฟ ซี ทุกคนเขาก็เป็นห่วงนะครับ แต่ก็ยังว่าแหละ อุ๋งอิ๋งก็สู้หน้าดูเหมือนกันนะพยายามนะครับ ตอนนี้ก็จะพยายามออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกาย แต่เราก็รู้แล้วว่าเออโควิดไม่เป็นนะครับ หวัดใหญ่ไม่เป็นนะครับ แต่หมอเขาบอกให้พักนะครับ ให้พัก ให้พักสักสองวัน สองวันสามวันนะครับ ตอนนี้ก็ไปให้กำลังใจนะครับ ก็ไป เขาไปกับวงนะครับ เจ้าภาพเห็นก็ดีใจนะครับ ขอให้เจออุ๋งอิ๋ง แล้วก็ยังเอามาลัยไปให้อีกนะครับ เออ ก็เป็นห่วงเป็นใยกันหลายหลายคนก็ถามถึงนะครับ เออ เป็นห่วงลูกหลานเรา ก็เปรียบเหมือนลูกหลานเรานะครับ อุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับ เราดูเราติดตามคนอื่นเราก็ไม่มีความผูกพันแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ว่าไหม เราก็อายุมากแล้วนะ เราก็ดูดูนักร้องมาก็ไม่ใช่ว่าน้อยๆแต่เราก็ไม่เคยผูกพันแบบนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่ว่าเวลาเห็นครั้งแรกมันก็เกิดความผูกพันขึ้นมานะครับ เกิดความผูกพัน เออ แล้วก็ติดตามกันมาเรื่อยๆ แล้วก็ส่งกำลังใจกันไปเรื่อยๆนะครับ เวลารู้ข่าวรู้ข่าวว่าเออ เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็เป็นห่วงกันนะครับ ทุกคนก็เป็นห่วง ก็ เปรียบเสมือนลูกหลานเรานะ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็เป็นห่วงเป็นใยเอออยากจะถามข่าวอยากจะรู้ข่าวว่ามันเป็นยังไงมั่งนะครับ ว่าเออมันเป็นยังไงมั่ง จะต้องนอนโรงพยาบาลไหมอะไรไหม จะฉีดยาให้น้ำเกลือหรืออะไรทุกคนเขาก็เป็นห่วงแบบนั้นนะครับเออแต่พอเรารู้แล้วว่าเออ ไม่มีไข้ไม่มีหวัดไม่มีโควิดเราก็ดีใจ เราก็ดีใจว่าเออ แต่เสียงอะ เสียงมัน มันยังมาไม่เต็มร้อย นะครับมาไม่เต็มร้อย แต่หมอเขาให้พักสองวันสามวันนะครับเดี๋ยวก็หาย ช่วงนี้ก็ออกกำลังกายมั่งอะไรมั่ง แต่ก็ไปงานไปเจอเจ้าเพิงเจ้าภาพนะครับเออไปเจอเจ้าภาพ เราก็ดีใจที่ว่าเออน้องเขาก็ยังห่วงใย ถึงจะไม่สบาย ก็เป็นห่วงงานนะครับเป็นห่วงงานก็ไปหน้างาน ก็ไปเจอเจ้าภาพก็เจ้าภาพก็ให้พวงมาลัยมั่งอะไรมั่งพูดคุยกัน นั่นเห็นไหมเขาอยากจะเจออุ๋งอิ๋งกัน นะครับเอออยากจะเจออุ๋งอิ๋ง เราก็ เป็นห่วงเป็นใย อยากจะรู้ข่าวข่าวว่าน้องเป็นยังไงมั่งนะครับว่าเออเราเห็นแล้วก็เออดีใจ นะครับ เห็นแล้วก็ดีใจว่าเออน้องไม่เป็นอะไรมากเพียงแต่เสียงไม่มีตอนนี้ นะครับ ถ้าร้องมันก็ก็หมอก็ให้พักอ่ะ เราก็ต้อง พักตามที่หมอสั่งเดี๋ยวมันจะไป ทำให้มันเส้นเสียงมันอักเสบอีกถ้าเราไป ฝืนมากๆอ่ะมันก็จะไม่ดี กับช่วงระยะ ต่อไปอ่ะนะครับเออ เราก็ต้องถนอมเสียงมั่งหมอบอกให้พักเราก็พัก งดใช้เสียงพูดง่ายๆงดใช้เสียงร้องเพลงแต่ไอ้พูดคุยนี่ก็พอพูดคุยกระล่อมกระแล่มกันได้นะครับเออ กระล่อมกระแล่มกันแต่ก็จะคุยมากมันก็ <laughs> บางครั้งนะ เจ็บกึ่งเจ็บคอหรืออะไรเสียงสอนยังเราเป็นไม่สบายเนี่ย บางครั้งเราก็ไม่อยากจะทำอะไรนะครับเราก็ไม่อยากจะทำอะไร แต่น้องเขาก็ยังไปไปที่งานไปอะไร นะครับอย่างเราเนี่ยก็โอ๊ย ไม่อยากทำอะไรเลย เวลาไม่สบายที เสียงสอนก็โอ้ย เสียงแหบเสียงแห้งก็ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะอะไรกับใคร นะครับแต่ไม่ใช่น้องอุ๋งอิง น้องอุ๋งอิงก็ฝืน ถึงไม่ได้ร้องก็ไป นะครับไปไปเจอเจ้าภาพมั่งอะไรมั่งพูดคุยกับ เอฟ ซี นิดๆหน่อยๆ ไปให้ เอฟ ซี เห็นหน้าไปให้เจ้าภาพเห็นหน้า ก็ชื่นใจแหละนะครับทุกคนที่รอดูอุ๋งอิง นะครับ เราก็ติดตามข่าวข่าวมาเราก็อยากจะรู้ว่าเออ น้องเป็นอะไรมากไหมนะครับเออเวลาเรารู้ว่าไม่เป็นอะไรมากเราก็ดีใจ นะครับเราก็ดีใจไปกับน้องกับครอบครัวเขาด้วย กับวงสาวน้อยด้วยว่าเออน้องไม่เป็นอะไรมากแต่เสียงมันยัง ยังมาไม่เต็มที่หมอเขาบอกให้พักเราก็ต้องพักเราจะไปตะแบงมากไม่ได้นะครับเออ เราก็ต้องรักษา รักษาเนื้อรักษาตัว ถนอมเนื้อถนอมตัว นะครับว่าเออ งานมันอีกอีกยาวไกลเลยแหละเต็มปีเลย นะครับเออทุกวันไม่มีเว้นเลยนะคิวงานนะ มันเป็นอะไรที่ว่าโอ้โหสมบุกสมบันน่ะ เอฟ ซี ว่าไป ร้องทุกวันทุกวันบางทีก็ไปงานจ็อบงานนอกกลางวันก็ไม่ได้พักผ่อน นะครับเออ แล้วทุกวันทุกคืนทุกคืนแล้วเดินทางระยะไม่ใช่ใกล้ๆนะไม่ใช่ ห้าโลสิบโลนะบางทีเป็นร้อยโลสองร้อยโลนะครับระยะเดินทางไปอ่ะ ไปแสดงแต่ละที่ละที่ รถกระแทกกระทัน อดหลับอดนอน จากจุดนี้ไปอีกจุดหนึ่ง มันต้องใช้ระยะเวลา นะครับใช้ระยะเวลาแต่เดี๋ยวนี้มันดีวงดนตรีมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่ว่าเออ สมัยก่อนนี้ คุกฝุ่นจริงๆนะครับ เขาว่านอนกระดินกินกับทรายจริงๆสมัยก่อนนะโอ้ แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังพอมีที่ว่านอนใต้ ไอ้เวทีบ้างอะไรบ้างพักผ่อนกันเดี๋ยวนี้เขามีเต็นท์มีอะไรไปกลางสมัยก่อนมันไม่ได้มีเต็นท์อะไรแบบนี้นะครับ เออสมัยก่อนก็ทำใต้เวทีมั่งอะไรมั่งผูกเปผูกอะไรทำต้นไม้มั่งนะครับเออ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็มาบอกข่าวข่าว เอฟ ซี ทุกท่านว่าเออ อุ๋งอิงไม่เป็นอะไรมากนะครับเพียงแต่หมอให้ งดใช้เสียงสักสองสามวัน นะครับ ไข้ไม่มี หวัดใหญ่ไม่เป็นโควิดไม่มาก็ ดีใจแหละแต่เสียงอ่ะ ต้องถนอมเสียงไว้หน่อย นะครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมาก